สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบคลิป 12 ราศีกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นของ ราศีธาตุไฟทั้งหมด คือเมษ สิงห์ ธนู เราจะพูดถึงเรื่องของดาวอาทิตย์ย้าย ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ย เขาจะย้ายจากวันที่ 14 มีนาคมเนี่ย ย้ายจากราศีกุมไปอยู่ที่ราศีมีน อยู่ที่ราศีมีนเนี่ย จนถึงวันที่ 14 เมษายน ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะ อุจจาวิราชเนี่ย เขาจะมีความดีกว่า ตอนเป็นประนะ ก็คือจะสมบูรณ์แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นมหาอุด แต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดีค่ะ ดีกว่าปะเกษตร เดี๋ยวเราก็มาดูว่าของราศีเมษเป็นเรื่องอะไร ราศีเมษเนี่ย วันที่ 14 มีนาคม ดาวที่คุณจะย้ายจากราศีกุมไปอยู่ที่ราศีมีน อยู่จนถึงที่ 14 เมษายน ได้ตำแหน่ง อุจจาวิราช อุจจาวิราชเนี่ยเรื่องของคุณเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นเรื่องอะไร ดาวที่คุณเป็นเรื่องของ ปุตตะ ปุตตะมาอยู่เรือนวินาศเนี่ย เรามองในมุมบวกก่อน แสดงว่าลูกหลานบริวารคุณน่ะ จะช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณนะ หรือบุตรบริวารคุณเองเนี่ย ก็เรียกว่า จะมีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนใกล้ตัวคุณเอง หรือบางคนอาจจะมีโปรเจกต์ลับๆอะไรเกิดขึ้นก็ได้ คือคิด ไว้ก่อน คิดโปรเจกต์ลับๆไว้ก็ยังไม่ได้บอกใครก็ได้นะคะ แต่ถ้ามองมุมลบ วินาศหมายถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไร บุตรบริวารเรามันก็รวมได้หลากหลายเนาะ รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็เรื่องโรคภัยก็ได้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนางคิดว่าเป็นดาวอาทิตย์เนี่ย บุตรบริวารเราอะมีความดื้อไหม มีความดื้อหรือว่ามีความไม่เชื่อฟังเราเกิดขึ้นไหมเตือนอะไรก็ คือลูกผู้บางคนก็ดื้อเนาะ ห้ามอะไรก็ไม่ฟังก็มีหรือเขาไปสร้างปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะของแต่ละคนนะ หรือเขาไม่สบายก็ได้นะคะ แต่ในกรณีแบบเนี้ยคุณก็ต้องดูนะว่าบุตรหลานคุณเนี่ย อยู่ในช่วงอายุไหนเป็นเด็กเล็กๆ ทีนี้เด็กเล็กๆคุณเองก็อย่า ปล่อยให้คลาดสายตา หรือ ดูคุณ 14 15 อันเนี้ยเราก็ต้องดูดีๆว่าเขาไปไหนกับเพื่อนฝูงไหม ไปทำกิจกรรมอะไรข้างนอกไหม เพราะเดี๋ยวนี้เห็นไหมคะ เวลาไปดูคอนคือคนต่างจังหวัดเขาจะมีงานคอนเสิร์ต มีอะไรที่ไปดูกันอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง หรือ เด็กเล็กๆก็ได้ที่บอก ระวังเรื่องไฟ ฟืนไฟเนี่ย เก็บให้พ้น มือ ต้องบอกงี้ค่ะ มันจะได้มีปัญหาเกิดขึ้น ถ้าโตอีกหน่อยมันอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ ก็ถึงบอกว่าต้องไปดูบริบทของแต่ละคนนะ ทีนี้โรคภัยที่เห็นก็คือเป็นดาวอาทิตย์เนี่ย โรคภัยคืออะไร สายตาความดันเบาหวานเลือดหัวใจความเครียดไมเกรนก็ได้ หรือถ้าลูกคุณ มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ย โรคประจำตัวมันก็สามารถที่จะกำเริบเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะทีนี้ก็คือมันก็ต้องไปดูว่า หน้างานแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรเพียงแต่บอกว่าดาวที่คุณนะ ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะที่ราศีมีนนะ จะมีบางคนอาจจะไม่มีอะไรเลยไม่เป็นปัญหาอะไรก็ถือว่าเขาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณทำให้คุณเกิด สิ่งดีๆกับตัวคุณเองเกิดสิ่งดีๆกับคุณเองเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเป็นเรื่องอะไรอาจจะเป็นเรื่อง เขา ค้าขาย ช่วยคุณขายของทำให้คุณได้เงินเยอะก็ได้ค่ะมีเงินเพิ่มเข้าบ้านก็ได้ มันก็ต้องไปดูบริบทแต่คนนะแต่ถ้าในอีกมุมนึงถ้าลูกเรามันเป็นคนดื้อพูดอะไรไม่ฟังมันก็อาจจะสร้างปัญหาให้เราได้เหมือนกันรวมถึงเด็กเล็กๆเราก็อย่าให้คลาดสายตาอย่าให้ปล่อยแบบฟืนไฟอะไรพวกนี้ ต้องเก็บให้พ้นมือเด็กต้องพูดง่ายๆนะคะ อันนี้ก็ดูนะเพราะบางทีอ่ะ ลูกหลานเราก็สนใช่ไหมมันคงไม่ขีดไฟแช็กต่างๆพวกเนี้ยอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟอ่ะเก็บไปเถอะเพื่อเป็นการป้องกันแต่ทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าถ้าของใครมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คุณสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะ เรามาดูที่ชาวราศีสิงห์กัน วันที่14มีนาคมเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีกุมไปอยู่ที่ราศีมีนไปอยู่ที่ราศีมีนจนถึงวันที่14เมษายนได้ตำแหน่งอุจจาราชนะอุจจาราชคือยังไม่ถึงขั้นมหาอุดนะแต่ดีกว่าตอนที่เป็นประเกษตร แต่ละคนอ่ะจะเป็นเรื่องอะไร อาจจะเรื่องความโดดเด่นก็ได้ชื่อเสียงก็ได้ค่ะดาวอาทิตย์อ่ะ เรื่อง ความใจร้อนก็ได้ความเชื่อมั่นในตัวเองก็ได้การรักเกียรติรักศักดิ์ศรีก็ได้ค่ะแต่ละคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปทีนี้ของชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นเรื่องอะไรดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนของชาวราศีสิงห์ตัวคุณเองเนี่ยมาอยู่ในเรือนปัตตนิเขาบอกอย่างนี้ว่าตัวคุณน่ะ จะยอม คู่ครองคุณ มีความเข้าอกเข้าใจกันคุยกันดีอะไรกันดีมีการอาจจะคู่ครองคุณอาจจะชวนไปทำอะไรเนี่ย คุณก็ยอมคู่คุณ อาจจะชวนกันไปซื้อของ แล้วคุณอาจจะเป็นลักษณะว่าให้แฟนคุณตัดสินใจเองอะไรเองก็ได้นะคะหรือ แฟนคุณอาจชวนคุณค้าขายอะไรเล็กๆน้อยๆคุณก็ ก็ลองทำดูอย่างนี้ก็ได้มันก็มีปัญหาเนาะของแต่ละคนอะบริบทแล้วมันก็ต้องดูตาม หน้างานเลยว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแต่ทีเนี้ย ต้องบอกว่าอย่างหนึ่งถ้าเราไม่มองในเรื่องของ คนที่มีคู่เรามองคนโสดมั่งคนโสดเนี่ย พูดง่ายเลยว่าเวลาดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งปัตตานีเนี่ยพูด จะบอกงี้ว่า ตัวคุณน่ะ อาจจะเจอ คนเข้ามาคุยก็ได้ ทีนี้คนที่มาคุยคนนี้เขาอาจจะมีความโดดเด่น โดดเด่นในเรื่องอะไรล่ะ หน้าที่การงานไหม หรือเป็นคนที่รูปร่างเรียกว่า เป็นคนหน้าตาไม่หล่อ แต่เขามีความ รูปร่างสุขภาพร่างกายเขาเป็นคนแข็งแรง มี รูปร่างดูดีทำให้ ทุกอย่างเนี่ยรวมตัวแล้วมันกลมกลืนกันไปก็ได้ทำให้ดูดีทั้งหมดน่ะถึงหน้าตาไม่หล่อแต่สามารถดูดีได้ก็มีนะบางคนน่ะแต่งตัวแบบ ก็เรียกว่าแต่งตัวแบบสง่าผ่าเผยก็ได้ คุณอาจจะเจอลักษณะนั้นจะเป็นคนที่ แต่เป็นคนที่ก็ได้อาจจะเป็นคนที่ใจร้อนหน่อยก็ได้นะหรือเป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากก็ได้ แต่ก็เป็นคนขี้หึงด้วยอย่างเงี้ย มันก็ ต้องไปดูของแต่ละคนแต่ทีนี้ ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งไม่ใช่เรื่องความรักละ มันอาจจะเป็นว่า คุณอาจจะเจอหุ้นส่วน นะอาจจะมีใครเข้ามา ชวนคุณลงทุนทำอะไรนะติดไว้นิดนึงนะถ้าเข้ามาชวนคุณลงทุนทำอะไรอ่ะเช็คดูกันให้ดีนะคะการลงทุนที่เขาชวนมีการลงทุนแบบนี้ไหม หาข้อมูลให้ดีๆค่ะมันเป็นการป้องกันว่าเราจะได้ไม่เจอใครเขาหลอกได้นะคะอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าน้ำรู้ว่า ดาวอาทิตย์แต่ละคนน่ะในพื้นชะตาเดิมอ่ะอยู่ตำแหน่งที่ดีหรือเปล่า ต้องดูนะ หรือ คุณ ไม่มีหุ้นส่วนไม่ได้เป็นหุ้นส่วนคุณอาจจะมีการติดต่อประสานงานการติดต่อประสานงานคืออะไร การซื้อของ จากพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยคุณเจอเอ้ยพ่อค้าแม่ค้านี่ก็พูดจาดีเว้ย แนะนำสินค้าดีเราก็อาจจะยอมเขาซื้อสินค้าเขาก็ได้ค่ะเนี่ยมันก็มองได้หลายมุมนะแต่ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณแหละ ก็เลยว่า ก็ให้ดูตามหน้างานเลย แต่บอกอีกกรณีหนึ่ง ในกรณีบางคนที่มีปัญหาถ้ามีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยอย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆค่อยๆคุยค่อยๆเจรจากันค่ะปัญหาทุกอย่างมีทางออกนะทุกคนนะพูดง่ายๆว่าถ้ามีใครมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย คุณสามารถแก้ไขกันได้รวมถึงโรคสุขภาพร่างกายด้วยนะ เป็นอะไรนิดนึงไปหาหมออย่าปล่อยทิ้งไว้ถ้าปล่อยทิ้งไว้บางทีมันอาจจะเป็นโรคเรื้อรังได้นะคะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะสำหรับชาวราศีสิงห์ เรามาดูที่ชาวราศีธนูกันบ้างนะคะวันที่ 14 มีนาคมเนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีกุมไปอยู่ที่ราศีมีน ไปอยู่ราศีมีนเนี่ยจนถึงวันที่ 14 เมษายนได้ตำแหน่งอุจจาวิราช อุจจาวิราชเนี่ย ยังไม่ถึงขั้นมหาอุดนะแต่จะดีกว่าตอนที่เป็นประเกษตร คือดีอ่ะอยู่ที่ประมาณ 80% แต่ยังไม่ถึง 100% เต็มทีเนี้ยของชาวราศีธนูเนี่ยเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องของดาวเจ้าเรือนสุภะมาอยู่ในดำรันทุ มองว่า คนในครอบครัวคุณเนี่ยจะมีความรักใคร่ กันดีเกิดขึ้น อาจจะมีเขาเรียกว่าตัวคุณเองก็อาจจะทำให้ครอบครัวคุณ มีความมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้ เกิดขึ้นในด้านใดอาจจะให้ได้ครอบครัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างคนที่มีธุรกิจคุณอาจจะ ช่วยธุรกิจครอบครัวคุณเนี่ยให้มี ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นมีการขยับขยายอะไรเกิดขึ้นก็ได้หรือมีการมีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่อง หลักฐานในเรื่องคือมีหลักทรัพย์เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ หรือในเรื่องของความรู้ก็ได้มันเป็นไปได้หมดนะ คือคุณอาจจะ คุณเป็นพี่คุณทำงานเงินเดือนดีคุณอาจจะส่งเสียให้น้องคุณได้เรียนสูงก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะ หรือบางคนน่ะก็อาจจะมีการซื้อขายบ้านรถที่ถูกใจเกิดขึ้นก็ได้หรือบางคนก็มีความสุขกับการอยู่บ้านมีความสุขกับการอยู่บ้านปุ๊บทุกคนก็อาจจะการจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ หรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะ กลับไป ทำบุญ ขึ้นบ้านใหม่ไหมหรือบางคนก็อาจจะมีการไปทำบุญกับไปไหว้บรรพบุรุษหรือเปล่าเพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อสงกรานต์พอดีใช่ไหมคะเงี้ย นั่นคิดว่าถ้าใครที่ไม่ได้อยู่เป็นคืออยู่กรุงเทพเช่าคอนโดมันมีโอกาสที่กลับไปบ้านคุณแล้วเนี่ยคุณก็ไปกราบไป ขอพรคุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ยนั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีๆเลยแล้วก็ดูแลท่านให้ดีๆเนี่ยสิ่งที่คุณดูแลเนี่ยนะคิดว่ามันจะเกิด สิ่งผลตอบแทนให้กับตัวคุณแหละแต่จะเกิดในรูปแบบไหนเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะหรือบางคนน่ะ ในครอบครัวคุณน่ะ ถ้าเป็นครอบครัวสายบุญคือชอบไปทำบุญที่โน่นที่นี่ตามมูลนิธิโน่นมูลนิธินั้นน้าคิดว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวนะแต่จะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนเนี่ย ก็บอกเลยว่าจะแตกต่างกันไปนะคะเราก็ต้องดูว่าในบริบทของแต่ละคนเนี่ยเรื่องครอบครัวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะอันนี้ต้องฝากด้วยนะ ก็อันนี้คือชาวราศีธนูก็มีแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ